เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ โดยที่เราจะสามารถที่จะระบุจำนวนรอบของการทำซ้ำได้นะคะทำซ้ำเป็นจำนวนตามจำนวนของรอบนะคะที่ระบุไว้นะคะ เพราะนั้นเราจะใช้คำสั่งนะคะ ก็คือเป็นการใช้ตัว for loop นั่นเองนะคะ for loop จะเป็นการทำซ้ำตามจำนวนรอบที่ระบุไว้นะคะนะคะ มาเริ่มต้นเลยค่ะนะคะ ในการใช้ for loop นะคะ ก็จะต้องเขียนลักษณะก็คือเขียนว่า for ตัวเล็กหมดนะคะ ตัวเล็กหมด for นะคะ แล้วตามด้วยตัวแปรนะคะ ที่ใช้ในการวน loop นะคะ ตัวแปรตัวนี้ตั้งอะไรก็ได้นะคะะที่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น for I in range อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะเป็นตัว for แล้วก็ตามด้วยตัวแปร ตัวแปรตัวหนึ่งนะคะ มักจะใช้ i นะคะะหรือจะใช้เป็น counter นะคะ ก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นนะคะ for I in นะคะ in เป็น membership operator นะคะ in in ในไหน in ในถุงถุงหนึ่งแล้วกันนะคะ ในถุงถุงหนึ่งนะคะ ในถุงถุงนี้ก็มีของอยู่หลายอย่างนะคะ ไม่ใช่มีอย่างเดียว มีหลายอย่าง for สำหรับค่า i ที่อยู่ในนะคะ มันก็เป็นไปตามคำพูดเลยนะคะสำหรับค่า i ที่อยู่ในในไหน ในนี้จะมีได้ สาม แบบด้วยกันนะคะ โดยทั่วไปนะ ขออย่างแรกก่อน คือ for I in range นะคะ range คือฟังก์ชัน range คือการระบุการทำงานเป็นเป็นช่วงนะคะ เป็นช่วงนะคะ ฟังก์ชัน range นะคะ เพราะฉะนั้น in range อะไรนะคะอ่าลองดูก่อนนะคะ เช่น range สามนะคะ range สามให้ทำอะไรนะคะ range ในที่นี้เป็นสามนะคะ ให้ทำอะไร range นี้ให้ทำการจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ปิดด้วย colon ก่อนนะคะ for ต้องปิดด้วย colon ก่อนแล้วจึงระบุ statement ที่จะให้ดำเนินการนะคะ ก็คือสมมุติว่าจะให้ print hello นะคะสามครั้งนะคะ เราก็จะทำการ print นะคะ print hello ออกมาอย่างนี้นะคะ เพราะนั้นโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้คือการที่ให้ทำการ print นะคะ hello สามครั้งนะคะ นั่นเองนะคะ นี่คือโจทย์ข้อนี้นะคะอ่าลองรันดูนะคะ ก็จะออกเป็น hello ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน นี่คือผลจากการรัน for i in range สาม นะคะ คือการระบุจำนวนรอบว่า สาม ครั้งนะคะระบุจำนวนรอบ สาม ครั้งนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเขียนอีกแบบหนึ่งนะคะ เช่นเราต้องการระบุค่า i เข้าไปอยู่ในการปริ้นด้วยนะคะอะลองดูนะคะ จาก hello แล้วตามด้วยค่า i นะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ ก็จะเห็นว่า hello ออกมา สาม ครั้งจริง แต่ค่า i นั้นเริ่มต้นที่ ศูนย์ ก่อนนะคะ แล้วไล่มาเป็น หนึ่ง แล้วก็ สอง ตามลำดับนะคะ range ที่ สาม นี้ค่าที่อยู่ในนี้จึงไม่ใช่เริ่มต้นที่ หนึ่ง นะคะ นี่คือค่าของ index ค่ะ index หรือตัวชี้นะคะ จะเริ่มต้นที่ ศูนย์ เสมอนะคะ เริ่มต้นที่ ศูนย์ เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราต้องการบอกว่า print hello ครั้งที่ หนึ่ง hello ครั้งที่ สอง hello ครั้งที่ สาม นะคะอ่ะเราจะต้องเขียนนะคะในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เพราะอย่างนี้คือจะไม่ได้นะอย่างนี้จะเป็น hello ศูนย์ hello หนึ่ง hello สอง ไม่ได้ hello สาม และก็ไม่ได้ แล้วมันก็เพิ่ม hello ศูนย์เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวิธีการเขียนอีกการหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการกำหนดตัวตั้งต้นขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนว่า for i in range อย่างนี้นะคะในวงเล็บ range เนี่ยก็กำหนดที่ตัว start ก่อน เช่นเราต้องการ start ที่ หนึ่ง แทนที่จะ start ที่ ศูนย์ นะคะ เราก็ start ที่ หนึ่ง นะคะ แต่ถ้า default หรืออัตโนมัติจะเริ่มต้นที่ index ศูนย์ นะคะ start ที่ หนึ่ง ก่อนนะคะ แล้วก็จุดที่สิ้นสุดก็คือ อันนี้เราสิ้นสุดที่อะไรนะคะ เราต้องการให้ start ที่ หนึ่ง สิ้นสุดที่ สาม นะคะ เพราะฉะนั้นตัวสิ้นสุดเนี่ยค่ะ ตัว stop เนี่ยนะคะ ในกรณีถ้าต้องการปริ้นสามครั้งนะคะ เราต้องให้จุดสิ้นสุดคือ สี่ ค่ะนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจุด stop เนี่ยเราจะไม่นับตัว stop นะคะ จะไม่นับตัว stop นะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงต้องเป็นตัว stop ที่ต้องการเนี่ยบวกกับอีกหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะนะคะ ซึ่งก็คือตรงนี้ก็คือ สี่ นะคะอ่ะแล้วก็ก็ทำการปริ้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะนะ print hi ก็ได้รอบนี้นะคะอ่ะลองดูนะคะ ก็จะได้เป็น hi หนึ่ง hi สอง hi สาม อย่างที่ต้องการนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้มันเดิน ไปด้วยการก้าวกระโดดเป็นช่วงๆ เช่นกระโดดทีละสอง กระโดดทีละสาม กระโดดทีละสี่นะคะ เช่นจากหนึ่งไปเป็นสาม ไปเป็นห้า ไปเป็นเจ็ด อย่างนี้นะคะ มันคือการเดินที่มากกว่าหนึ่งครั้ง ที่มากกว่าการเพิ่มค่าทีละหนึ่งนะคะอ่ะในกรณีลักษณะอย่างนี้นะคะ เราเรียกว่า step นะคะ เพราะฉะนั้นคือมันจะต้องเขียนว่า for i in range นะคะ สมมุติเริ่มต้นที่หนึ่งนะคะ ไปเราต้องการให้ค่านะคะ อ่า ก้าวไปทีละสองนะคะ อ่า อยากได้ค่าเป็น เอ่อ หนึ่ง สาม ห้า นะคะ ให้แสดงผลออกมาเป็น หนึ่ง สาม ห้า นะคะ ดังนั้นค่า range ตรงนี้เราก็ต้องสตาร์ทที่หนึ่งนะคะ สิ้นสุดที่ตัว stop ต้องเป็น ห้าบวกหนึ่ง ถูกไหมคะ ห้าบวกหนึ่ง เพื่อจะเอา ห้า ด้วยนะคะ แล้วก็ให้กระโดดไปทีละสอง step นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เป็นการระบุ start นะคะ stop โดยที่ stop เราไม่เอาจุด stop ไม่นับจุด stop นะคะ ส่วนตรงนี้คือ step นะคะ คือช่วงของการก้าวเดินนะคะ จะให้เดินทีละก้าวหรือเดินเลยสองก้าว สามก้าว ก็จะระบุตรงนี้นะคะ แล้วให้ทำอะไรอ่ะ เราก็จะทำการ print เหมือนเดิมนะคะ print hi แล้วกันนะ แล้วก็ i นะคะ ทีนี้นะคะอ่ะ ลองรันผลนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องได้เป็นเลขคี่คือ หนึ่ง สาม ห้า ตามนี้นะคะ นี่คือการก้าวทีละ สอง หนึ่ง ห่างจาก สาม เป็น สอง สาม ห่างจาก ห้า เป็น สอง นะคะ ก้าวทีละ สอง step นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องจำนะคะว่าเวลาเราเขียน for เนี่ยนะคะ มันจะเป็น เอ่อ มันจะเป็น start นะคะ stop และก็ step ตามนี้นะคะ โดยที่ stop ไม่เอาค่าที่ stop นะคะ อ่ะ นี่ก็คือการใช้ for นะคะ ทีนี้เราเดินมาอย่างนี้แล้วนะคะ เราเดินถอยหลังได้ไหมนะคะ จาก ห้า เป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หรือว่า ห้า สาม หนึ่ง เนี้ยนะคะ ได้ไหม ได้ค่ะนะคะ การเดินถอยหลังโดยการใช้ for นะคะ เช่นนะคะ for นะคะ i in range นะคะ ก็ยังเป็นช่วงอยู่นะคะ เราเริ่มที่ตัว start ค่ะ ก็คือเราจะให้เริ่มที่ ห้า นะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะถอยมาจนถึง หนึ่ง นะ หรือ เพราะนั้นเราจะไม่เอา หนึ่ง เราจะไม่เอา ศูนย์ ใช่ไหมนะคะ อ่ะ เราจะเอาถึง หนึ่ง นะคะ นะ แล้วเราก็ทำการเดินถอยหลัง เดินถอยหลังก็ใส่ค่าลบเข้าไปอย่างนี้นะคะ จริงๆก็ยังทำได้อีกหลายแบบนะคะ อ่ะ เอาที่ทั่วไปที่ต้องใช้ก่อนนะคะ อันนี้คือเดินถอยหลังนะคะ ทีละหนึ่งก้าวนะ เดินถอยไปหาเลขลบ ถูกไหมคะ ตามเส้นแนวเส้นแกน x เนี่ยนะคะ นะ เดินถอยไปทางซ้ายก็ไปหาเลขลบ เพราะฉะนั้นก็ลบหนึ่งเดินทีละ หนึ่ง step ถอยหลังทีละหนึ่ง step นะคะ ให้ทำการปริ้นนะคะทีนี้การปริ้นก็อย่าลืมนะคะว่าถ้ามีคำสั่งเดียวเราปริ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้ามีหลายคำสั่งเราก็เคาะลงมาอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ ทีนี้ในกรณีนี้เดี๋ยวจะลองเคาะลงมาแล้วกันนะคะปริ้นนะคะทำการปริ้นปริ้นค่า i นี่แหละนะคะ จะได้ดูว่ามันจะออกค่ามายังไง ทีนี้ จำได้ไหมคะว่าคำสั่งในการปริ้นเนี่ยมันมี option นะคะ ในการที่สมมุติว่าค่าที่ต้องการสมมุติอยากให้ออกมาเป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อย่างนี้ในบรรทัดเดียวกัน นะคะ บรรทัดเดียวกันนะคะ แต่ว่าแต่ละตัวเลขเนี่ยแต่ละผลเนี่ยให้ห่างกันด้วย วรรคหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าเคาะหนึ่งเคาะนะคะนะหนึ่ง space นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาใส่ option ในคำสั่ง print ค่ะ ด้วย option end นะคะ ซึ่งปกติ option end เนี่ยมันจะต้องเป็น backslash n อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนจาก backslash n นะคะ ให้กลายเป็น space bar หนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ รันผลนะคะ เพราะนั้นค่าจะออกเป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ โดยที่ตัว start ก็คือ ห้า ถูกต้องนะคะ ตัว stop คือ ศูนย์ นะคะ แต่เราไม่เอา ศูนย์ เพราะฉะนั้นมันจะเอาเลข หนึ่ง มาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถอยหลังไปนะคะ ทีละ หนึ่ง เก้า นะคะ ก็คือลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวเลขก็จะถอยหลังได้ตามที่เราต้องการอย่างนี้ค่ะ